ฮะ ทำไมล่ะคะคุณพี่ ปกติดาวก็เห็นคุณพี่ทานวิตามินซีบ่อยนะคะ กินแบบขวด ฮัลโหลค่ะคุณพี่ ว่างอยู่ไหมคะ พอดีว่าวันนี้อะค่ะ ดาวมีวิตามินซีแบบเม็ด คุณภาพดีราคาถูกมานำเสนอเรามั่นใจ100%เลยค่ะว่าพี่ต้องซื้อแน่นอน สนใจไหมคะ ฮะ ทำไมล่ะคะคุณพี่ ปกติดาวก็เห็นคุณพี่ทานวิตามินซีบ่อยนะคะ กินแบบขวด จริงเหรอคะ โอ้ ไม่เป็นไรค่ะคุณพี่ ไม่เป็นไรเลย ขอบคุณนะคะ พี่อีฟทำไมเขาไม่ซื้อของดาวอะ
ก็กลุ่มเป้าหมายนายมันเจาะจงไม่พอมันจะขายได้ยังไง สำหรับเคสน้องดาวนะคะ คือเคสที่สร้างวิตามินซีขึ้นมา แล้วก็คาดหวังว่าวิตามินซีอันเนี้ยจะสามารถขายให้คนรักสุขภาพ หรือว่าคนที่ชอบกินวิตามินซีอันนั้นเป็นการตั้งกลุ่มเป้าหมายที่กว้างเกินไป แล้วมันก็จะไม่มีวันขายได้ค่ะ มันควรจะต้องทำการบ้านเจาะลึกถึงกลุ่มเป้าหมายที่ชอบกินวิตามินซีด้วย เพราะว่าถ้าเราแยกแบบลงลึกเนี่ย คนที่ชอบกินวิตามินซีเนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลาย คนที่กินแบบเม็ดเนี่ยราคามันถูกกว่า เขาก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องไปซื้อแพงๆแบบขวดแบบด้วย หรือบางคนนะคะรู้สึกว่าชอบความสะดวกสบาย คือจะให้เอาเม็ดแล้วมาชง เขาก็ไม่ชอบ ยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อกินวิตามินซีแบบขวดที่หาซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ฉะนั้นค่ะ เมื่อคุณสร้างสินค้าของคุณขึ้นมาแล้ว ก็อย่าลืมที่จะทำการบ้านเจาะจงกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็รู้จักกลุ่มเป้าหมายว่า แต่ละคนที่รักสุขภาพเขาเป็นคนแบบไหน เราแยกได้อีกตามไลฟ์สไตล์ ก็จะทำให้สินค้าของคุณพูดได้ตรงใจแล้วก็ขายได้มากขึ้นนั่นเอง เข้าใจไหมจ๊ะดาว
เข้าใจถ่องแท้เลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วนะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาตัวเองเนี่ยยังมีกลุ่มเป้าหมายไม่ชัด หรือว่าฉันทำได้ดีอยู่แล้ว อะไรก็ตามแต่แชร์ประสบการณ์เรื่องกลุ่มเป้าหมายของคุณได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วอีฟกับทีมงานจะรออ่านของทุกคนค่ะ ถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ทั้งเรื่อง branding ทั้งเรื่อง marketing ก็อย่าลืมกดติดตามได้ที่เพจชุ่มฉ่ำ Branding เลยนะคะ เราจะมีความรู้แบบฉ่ำๆเสิร์ฟให้กับ SME ไทยแบบจุกๆไปเลยค่ะ
ชุ่มฉ่ำ Branding ตัวจริงต้องมีที่ยืน